ในการพูดคุยเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลเพื่อหารือเกี่ยวกับคำถามต่างๆ เช่นจักรวาลมีจุดเริ่มต้นหรือไม่ อันดับแรกเราต้องรู้ว่าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นั้นคืออะไร ทฤษฎีเป็นเพียงแบบจำลองของจักรวาลและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปริมาณในแบบจำลองกับสิ่งที่เราสังเกตได้ มันมีอยู่ในจิตใจของเราเท่านั้น ไม่ว่าจะหมายถึงอะไรก็ตาม ทฤษฎีจะเป็นทฤษฎีที่ดีได้หากเป็นไปตามข้อกำหนด2ประการค่ะคือ 1. อธิบายเหตุการณ์อย่างถูกต้องตามแบบจำลอง 2. ทำนายผลลัพธ์หรือการสังเกตในอนาคตได้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างเช่นอริสโตเติลเชื่อทฤษฎีของเอมเพโดคลีสว่าทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นจากธาตุทั้ง4 ดินอากาศไฟและน้ำ นั่นเรียบง่ายแต่ไม่ได้ทำนายผลลัพธ์ใดๆ ในทางตรงข้ามทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันเป็นไปตามแบบจำลองที่ง่ายกว่าที่ว่าร่างกายดึงดูดกันด้วยแรงที่ได้สัดส่วนกับมวลของมันและแปรผกผันกับกำลังสองของระยะห่างระหว่างมวล ซึ่งทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันสามารถทำนายการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ได้อย่างแม่นยำสตีเฟน ฮอว์คิงชี้ให้เห็นว่าทฤษฎีทางกายภาพทั้งหมดเป็นเพียงทฤษฎีชั่วคราว ทฤษฎีเหล่านี้เป็นสมมติฐานที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ แม้ว่าการทดลองก่อนหน้านี้จะสนับสนุนสมมติฐานของเรา แต่เราก็ไม่สามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่าการทดลองครั้งต่อไปจะเห็นด้วยเช่นเดียวกัน ในทางกลับกันเราสามารถมีทฤษฎีที่พิสูจน์ไม่ได้ หากเราพบข้อสังเกตเพียงข้อเดียวที่ไม่เห็นด้วยกับการคาดการณ์ของมันฮอว์คิงอ้างถึงนักปรัชญาวิทยาศาสตร์คาร์ล พอปเพอร์ ซึ่งพอปเพอร์ได้เน้นย้ำว่าทฤษฎีที่ดีจะต้องมีความโดดเด่นด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าจะต้องทำการคาดการณ์ที่เราสามารถหักล้างโดยหลักการหรือเป็นเท็จโดยการสังเกต เป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่เป็นสิ่งที่ควรคำนึงถึงโดยปกติแล้วทฤษฎีใหม่ส่วนใหญ่เป็นส่วนขยายของทฤษฎีก่อนหน้านี้ ตัวอย่างเช่นจากการสังเกตที่แม่นยำมากพบว่าดาวพุธมีการเคลื่อนที่เบี่ยงเบนไปเล็กน้อย ซึ่งคลาดเคลื่อนไปจากการคาดการณ์โดยใช้กฎความโน้มถ่วงของนิวตัน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้ใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของเขาอธิบายการเคลื่อนที่เบี่ยงเบนไปเล็กน้อยของดาวพุธ ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่ได้จากการสังเกตการณ์เป็นการยืนยันที่สำคัญของทฤษฎีใหม่ของเขา ในขณะที่ทฤษฎีความโน้มถ่วงของนิวตันล้มเหลวในการอธิบายปรากฏการณ์นี้ แต่ทฤษฎีของนิวตันยังคงใช้งานได้กับสิ่งต่างๆส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวัน ทฤษฎีของนิวตันใช้งานได้ง่ายกว่ามาก ทฤษฎีของนิวตันมีข้อดีอีกอย่างก็คือใช้งานง่ายกว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์ เป้าหมายสูงสุดของวิทยาศาสตร์คือการเสนอทฤษฎีเดียวที่สามารถอธิบายจักรวาลทั้งหมด อย่างไรก็ตามแนวทางที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ปฏิบัติก็คือการแยกปัญหาออกเป็นสองส่วน ประการแรกมีกฎที่บอกเราว่าจักรวาลเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรตามกาลเวลา ถ้าเรารู้ว่าจักรวาลเป็นอย่างไรในเวลาใดเวลาหนึ่ง กฎทางกายภาพเหล่านี้จะบอกเราว่าจะมีลักษณะอย่างไรในเวลาต่อไป ประการที่สองมีคำถามเกี่ยวกับสถานะเริ่มต้นของจักรวาล บางคนรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์ควรเกี่ยวข้องกับส่วนแรกเท่านั้น พวกเขาถือว่าคำถามของสถานการณ์เริ่มต้นเป็นเรื่องของอภิปรัชญาหรือศาสนา พวกเขาจะบอกว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจทุกอย่าง สามารถสร้างจักรวาลด้วยวิธีที่เขาต้องการ นั่นอาจจะเป็นเช่นนั้น แต่ในกรณีนี้เขาก็สามารถทำให้มันพัฒนาไปได้ตามอำเภอใจ แต่ดูเหมือนว่าเขาเลือกที่จะทำให้มันมีวิวัฒนาการอย่างสม่ำเสมอภายใต้กฎบางประการ ดังนั้นจึงดูเหมือนมีเหตุผลพอๆกันที่จะสมมุติว่ามีกฎที่กำหนดจุดเริ่มต้น สตีเฟน ฮอว์คิงนำเสนอประเด็นสำคัญ นั่นก็คือการตามล่าหาทฤษฎีที่เป็นหนึ่งเดียวกันของทุกสิ่ง A Theory of Everything เป็นเรื่องยากมากเลยนะคะที่จะเสนอทฤษฎีเดียวเพื่ออธิบายจักรวาลทั้งหมด แต่การที่เราแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆและคิดค้นทฤษฎีเพื่ออธิบายปัญหาในแต่ละส่วน นี่อาจเป็นแนวทางที่ผิด หากทุกสิ่งในจักรวาลขึ้นอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง โดยพื้นฐานแล้วการมองเฉพาะบางส่วนไม่สามารถเปิดเผยภาพรวมของจักรวาลได้ ตัวอย่างเช่นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันซึ่งบอกว่าแรงโน้มถ่วงขึ้นอยู่กับมวลเท่านั้น แต่ไม่ขึ้นกับสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้น ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีทฤษฎีเกี่ยวกับการสร้างดวงอาทิตย์เพื่อทำนายการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์และการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของดาวเคราะห์ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์อธิบายจักรวาลโดยใช้ทฤษฎีพื้นฐาน2ทฤษฎี คือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปและกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งเป็นความสำเร็จทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ในช่วงครึ่งแรกของศตวรรษนี้ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปอธิบายถึงความโน้มถ่วงและโครงสร้างขนาดใหญ่ถึงใหญ่มากของจักรวาล ในทางกลับกันกลศาสตร์ควอนตัมเกี่ยวข้องกับสสารขนาดเล็กที่มีขนาดเล็กมากๆ เช่น1ในพันล้านนิ้ว แต่ทั้งสองไม่เกี่ยวข้องกันและไม่อาจถูกต้องทั้งคู่ ความพยายามที่สำคัญอย่างหนึ่งในวิชาฟิสิกส์ในปัจจุบันและประเด็นสำคัญของหนังสือที่สตีเฟน ฮอว์คิงเขียนขึ้น คือการค้นหาทฤษฎีใหม่ที่จะรวมทฤษฎีแรงโน้มถ่วงและกลศาสตร์ควอนตัมเข้าด้วยกันนั้น เรายังไม่มีทฤษฎีดังกล่าว อาจจะต้องใช้เวลาสักพักจนกว่าเราจะรู้คุณสมบัติมากมาย สตีเฟน ฮอว์คิงได้กล่าวถึงทฤษฎีสำคัญ2ทฤษฎีเพื่อค้นหาทฤษฎีที่เป็นเอกภาพ คือการรวมทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปและกลศาสตร์ควอนตัมเข้าด้วยกัน นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดและเล็กที่สุดในจักรวาล และตอนนี้ภารกิจคือการค้นหาว่าจะใช้สิ่งเหล่านี้ร่วมกันเพื่อตอบคำถามสุดท้ายที่เหลืออยู่ได้อย่างไร หากจักรวาลไม่วุ่นวายแต่ถูกควบคุมโดยกฎและทฤษฎีบางส่วน คุณต้องรวมทฤษฎีบางส่วนให้เป็นทฤษฎีเอกภาพที่ครอบคลุมทุกอย่าง ซึ่งจะอธิบายทุกสิ่งในจักรวาล แต่มีความขัดแย้งในการค้นหาทฤษฎีเอกภาพที่สมบูรณ์ดังกล่าว จนถึงตอนนี้เราได้สันนิษฐานว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผลและสามารถรู้จักโลกได้ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถก้าวไปสู่ความรู้ดังกล่าวได้แต่ถ้ามีทฤษฎีดังกล่าวจริงๆ ก็น่าจะกำหนดการกระทำของเราเองด้วย ดังนั้นทฤษฎีจะกำหนดผลลัพธ์ของการค้นหาของเรา เหตุใดการค้นพบจึงเป็นข้อสรุปที่ถูกต้องจากหลักฐาน แทนที่จะเป็นข้อสรุปที่ผิด หรืออาจจะไม่มีข้อสรุปอะไรเลย ทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติของชาลส์ ดาร์วินอาจให้คำตอบได้ เขากล่าวว่าความแตกต่างทางพันธุกรรมเกิดขึ้นในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่สืบพันธุ์ด้วยตนเอง และความแตกต่างบางอย่างจะส่งผลให้เกิดจุดแข็งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะอยู่รอดได้ ในประวัติศาสตร์สติปัญญาและวิทยาศาสตร์ได้ชี้ให้เห็นถึงความได้เปรียบในการอยู่รอด วันนี้การค้นพบของเราอาจฆ่าพวกเราทุกคนได้นอกจากนี้ทฤษฎีที่เป็นหนึ่งเดียวอาจไม่ส่งผลต่อความเป็นไปได้ในการอยู่รอดของเรา อย่างไรก็ตามหากจักรวาลมีการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะของเราที่พัฒนาโดยการคัดเลือกโดยธรรมชาติทำให้เรามีความถูกต้องเช่นกันในการค้นหาทฤษฎีที่เป็นหนึ่งเดียวที่สมบูรณ์ และจะไม่นำเราไปสู่ข้อสรุปที่ผิด ทฤษฎีบางส่วนที่เรามีอยู่แล้วนั้นเพียงพอที่จะคาดการณ์สิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องทั้งหมด ยกเว้นในกรณีปรากฏการณ์ที่รุนแรง ด้วยเหตุนี้การค้นหาทฤษฎีขั้นสูงสุดจึงยากที่จะพิสูจน์ให้เห็นในทางปฏิบัติ ซึ่งมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพและกลศาสตร์ควอนตัม และทฤษฎีเหล่านี้ได้ให้ทั้งพลังงานนิวเคลียร์และไมโครอิเล็กทรอนิกส์แก่เรา ดังนั้นการค้นหาทฤษฎีของทุกสิ่งอาจไม่ช่วยให้เราอยู่รอดหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้มากขนาดนั้น แต่มันช่วยจัดการกับคำถามที่เราถามมานับพันปี ผู้คนต้องการเข้าใจโลก ทำไมเราถึงมาที่นี่ เรามาจากไหน และทำไมเราถึงมาที่นี่ ความปรารถนาอันลึกซึ้งนี้เป็นเหตุผลสำหรับภารกิจนี้ ภารกิจที่ขอคำอธิบายที่สมบูรณ์เกี่ยวกับจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว